มาสูซท้งายี่เ้าเปันแห่งรายรับกันในวันที่เก่านถึงสองปีคริดสองเหงนสาวหาค่ะหลายวันอับไรมาตหน้ากันเสียรตงตักนาลายข่าววานการเมืองรื้อรองหางลาย้อนมาอับไขว่อุบลองสิงกองกาลีสิงหมากโอยักอันว่าใต้เหอกขาพิษเผกเตี่ยงโมติดกตกันห้า สารคัดกันถ้าเข่งต่ากันเจอในมั่นมีพอดีสังตาเจอจากเฮาคาวันดังนาเจอหนะ้าวิกานอคอที่หนึ่งเมื่อได้ตีเดียมาอ,อปีนอันะไรนปาดีมา,ออดมาสงูงสุดใจจับสงูงสุดใดแอร์เสทีเมื่อวันเจอจากจริงได้วันที่เจ็่ยงเฮาคาลายหันจาด,ดีมีบุญพร ผู้ใหญ่ก็ลงไล่ใจกังเสีย hẳn ว่าซึขามก็ดีเจ้านอยู่ในหมุกจุ่มไหลเฮ็ดพิษเฮ็ดปึงไล่เครื่องไล่เครื่องกว่าเสีน้าแอฟผีๆไหลปล่อยปันคนเมืองตาหาชิพาก็คนซึข่าว่าลูกตีกคนเมืองเสียมซึกเฮ็ดซึก่าเฮ็ด พิษปัะเพงแต่ยากขอบเอาที่ดังตีไม้ดองมันจืดจาาสิปล่อยมันขึ้นทาสิพาโคตีได้ว่าดังนำดังลายอันนี้ก็ปีลองอยู่เ้วยพอเชียนใาอย่า,ยยากวนด้วยกวนตัวขอบไม่เหมือนไก่เน่ามันเหมือนดีดีปีลองเขาหมูได้ขอบ อ,นนอ,นอ,อนันเล่าค่าหันป้อเปิืออ่ำอ่อยก็ไม่กินไก่นื้อเล่าป้อเจ้ามันด้วยเกาะกวันตัวขอบกอตื่นติไรเลี้ยงหรูลุมลาตัวชิบเป็นอันหยาบก็ได้ปูนอาบนเหิดเลี้ยงยากก็อันทุกข้าจะเลยหยาบจะไหนอยู่ในขอบขอบซึนได้ อ่ำจะว่าเคาะธรรมดาธรรมดาเ,เคาะซึ้งได้ปีนเคาะลิฟคำพ้องในท่ามว่าป้อหลังได้หิ้วเขี่ยมาลงเคาะเรียกกันว่าได้เนี่ยว่าลาดกว่าลาดมากปีนกว่าปีนมากกว่าเป็นจึกเล็กมัดขาวไว้กำบายน้ำว่าเป็นเคาะซึ้งไปไปเท่นั้นเว้ยกะ ขอบปารีมอร์ซุนได้ค่าขาเนหนึ่งที่ได้ว่าแทนตั้งอ่านเ้าหันเลยลองมีน้ำใจจะจอ,จอ,จอจยบันขึ้นเจอไหนเนี่ยันปีนลองเหียวไว้อามาเป็นปีน้องคนสิกอันดกขอบเมอร์คุ่ว่าลูกหลานปลายห้าว่นพี่ว่นกวางห้าวิานะเลยคขาว่าปฏิมอร์ซุได้มีน้องปล่อยบัน 45 8า,า,วก,วาก,ก็แลาวเ,เนี่ยเผื่อเผื่อก็เดีเอเอาไว้เออลองไหมนะพี่า้องจาือเมึงสนดเยเสียน,นไปนมึงแต่ละบันมันเปลองอ,อยู่ในขอบอันนั้นเอมก็เดียมยังอยู่นะถามว่าเสียนไปมึงยังอยู่วาเนี่ยก็ย,ย,ยังอ,อยู่นั่นกา็เวไกยัมงหลี่ใจสูเ่เล็บขี้มันุุกข่าได้ห ขอกวาาเมียวเนี่ยนะมึงพูดมึงคำมึงเงนะลี้ยงอขอกไม่เีมินะขอกลิ้มเมนะขอกเลี้ีนี้มันเป็นเรื่อนั่งอยู่ดีไอ้รัีีแล่ีไอ้กุนหลงหันมาหนังคือได้เปลนตีไม้จองวันเจอจ่าจริงใด้ขอหเจ็ดสิบแปปีถ้ามันเป็นลองหนีคือกปืนกว่านะั่นตีอะไรปล่อยมันเลยเขาจะก็ปล่อยมันเมื่อหรนเชื่อทางวิดีโอแอร์ีเนี่นเยเขาก็โพสต์ต่างไป อันเป็จึงคือปีน้องอันเป็นปอมีสุขานจืดได้ไหนดีจมอกะหรือเมลุกพุ่นออกในขอบปีน้องอะไรอันแล้วนี้ก็ว่าดี้โคเขียวก็ไตโคลายก็เหมือนกันก็ไม่ทัดสั่งว่าอาเซียนเกาหลีโคเขียวก็อย่าง quan niệm ma này hậu để quả trong cảnh mới xem phải là mà có điều gì hay, sáng hậu tay gồm gần phải cần hậu trì quả cảnh thì như anh nhưng ai bị nó không phải cán tiêu gia văn anh văn hậu dùng dầm mà có lẽ có đừng hết mắt thì đây คอันเฮียงกันเยอะเออในอยู่ดีสุดโดทัศน์เนี่ยเฮี้ยสังเลี้ิโคไลก่อดังขอดพอดปาเดีมเออร์ปาแล้วเฮียงอ้ำเดีมตีได้เฮียงอ้ำเดีมทวนไหลลองที่ที่ไหนย้อนเข้าขาล้มลุกล้มลุก ไล่ปัดไล่ปันไล่กําไล่ปอกเฮ็ดสําเร็จปฏิเมอร์สูงถึงใด๋ก็ดังขึ้นมาได้เองกว่า64มหาทีวีเฮือนคําน้ํข้าหอเจ้าสุ่ยเตี้ยเจ้าาหยอดพอดเฮ็ดสารอําเียนเคียงมันกึมเว่าเาไหล่ะกูกหาดียอมีนดีล่ะเฮาอําอมกันยังมาิอองอยู่เพีย จองใในเมืองไต้หวันเมืเ่เจ้าคืออันท้อขาวของ้องวัดี่งซื่อเหลือดีสุดที่งกองแี่งขึ้นบิดิงมิ่งเลยอันยืมกะกะนนยยึมิกากรเือซื่อะไรเนเขาไปอยู่เมียนตีเมียนตั้งมันหนีจากเมืองขีเขาเป็นจงเดี้ยวหับอลองออยง พร้อมข้อที่สั่งดีนั่นกําไรโคเขียวโคลายห้าง빙วาเลยล่ะย้อนว่าเฮาติกันย้อนว่าเปลี่ยนไว้2ชุดโคเขียวลายพร้อมกันมื้อละเออเป็นหยังสายคุณน่ะคนมึงได้ปักปืน ย่อกเคียงหลวงเ่านั้นตึงเดียวสิปีน้องบ้าฟปังสร้างจิงได้ปะดอกคงเออลองดางเปเท่นั้นปีนอ่อนหลไรอันกวนมานั่นเ่าหันว่าโคาเขียวโคลไรต่างก็ต่างล่าว่าเป็นผู้เขียนกันสัตรูกุ้ยกา Dì đi xung tố dùng dạng và khô khiếu khô lai Để bên bí đỏ gắn lè cho anh cắt Văn biến phụ khiến quê cả văn nâng để bên bí đỏ gắn lè Để bên chữ này Bó khô khiếu biến nằm bán khô lai bởi biến khô Hôm gắn sẽ năm bằng năm khôn thế lòng lại thô mới đang để bị đổ sáng năm kia đổ phải để hết lại thì này quý đồng không cũng nên xem nhiều một cả thứ bị đau này bao má năm này má bị mù bao mù năm có mù bị má ปอกไายน้ำซื้อเลยยังแนนอนวยก็ซื้อมีน้าห้ามีน้ำม,มออดูเลยพ่อมกันแล้วนะไา่มีน้งซือมีน้ำผลิตอะไรั้น,นเปล้ตม,มันหลายหลายเฮรคูว,วาโกกาง์เฮียงเหย,ย่เปิมีจุงเเดียวว่าเฮียงเหยเขามีจุงเดียวเจเฮียงเหย่เขามีจุ้มเดียว KIA เฮี้ยงเหยื่อแลละรดแข่งเขาตึ๊กสีหมอเมืองเขาเมืองเขา,เาสิเจ17จีเวียงปอซิมเลยกว่า14จีเวียนเลหลือ3จีวี้ย้อนเขามีจุงเดียวการไต่การืจอตาเท่าไรโคไลเขีาายขงอยู่เมื่แมี้โคเขียวกอลบาบาตึ๊กดดตายตาโดดเต,ตี้ยฮัดติคัตาย King khen khen đồ cắn xong chung quá này dương an hoa lên rồi để thương lại ha biến lại hao phí cắn Khen lần không ngay quên mong cô kiểu cô lai hiểm vụ cắn chung hồ quay khâu tỷ trôi phải là phải đứng xe hơi hao hiểm mà lương suốt mà có sửa xong đủ đấy quay thiên ngàn đi bắt bẹt mình cả ีนี้นเนี่ยเขาลดปุ้ยหันอยู่นนนนยยวานต่างน่ะมัไม้เกี่วามทเรื่องูีในปีน้องเขาค่ะเงาลายการมึงการเื่อานั่นเขาหนนนนันไปเลยก็ไหนอีกดี่เขียนไปเลยจ้างมึงยญ่จังลานว่าปัญหาพิจสนณาไอ้ไรพีดีอาเซียอนั่นเขาอยู่ีส่วนตนัวนะอยู่ในนกุ้นมือก็อนก่งทาศาได้ มันเด็กเกลียดกันอะไรอยู่ปีแล้วก็ย่อเปียชนาปัญหามันมันจะมีเมืองเหล่าก็ย่อมาตจนวันเกิดมาเนี่ยมือหานิวเนี่ยยังอ่ำปิงกันอันโดูได้เกล็นมีกูเดียวปีนอ้นยงไงการไต้การจีนศาสตรการว้านมึง ้องเที่ยงของอะไรเปิ้นผีก็ยากว่าของเจียอีกว่ามึงร้อยเ่าโกก้างก็ว่ามึงขี่โกก้างเขาว่าก็ว่าจริงเต้่็หรอกพวกนั้เป็นมึงว่าขังเอามึงไต้กว่ายังติดมาแลาวแบมึงขังเออในขณะย้อนทาราเนี่ยย้อนปือว่าเปิ้นผีกันมึงเขาก็ไปซื้อได้สองรูปเหรียญที่แง่ลงแต่จริจ้า ปี่อะไรสืบเชียได้โดกว่านี่โคไลกว่าวนเปียนคนเมืองดีละอาโลสูงขามาดีเสียไปอะขอเขีขวยวป้ย้อนข้าวสารดีงงละเก็บซิกดีละอามโลสูงไหมเยะย้อนทางลาย เสียอไปไดีเหมือนอย่าจูเวมปะอ่เกินกว่าทั้งนั้นเพราะเป็นองพ่อโมเชื่อดีละพราะเป็นรองจ้างเปี้ยเงันเดีมยวโคเขียวก็เป็นไต้ซื่อหารกูก็เลยว่าถามเลี้ยงสองป้ามาณปะาเสืยอันกูไรเป็นได้ป้ามาในกลับในไผ่เลยก็เป็นชื่อา ไปแล้วก็บินคือเขายุ่มยํากวานโหเจ้าปังเจอกสิยุ่มยําว่าเขาขาตึงดีเป็นตับสิเหลียวแลยมึงใต้ก็เป็นมึงแผ่นนิดเดียวอาม,มิลองผีบันพเพลียงยองจริงได้ยมยํว่าเจ้าปัง,น,งนี้วนิดหนึ่ะเจอกสิก็เที่ยวนอนกัน เมืองใต้เนี่ยอำเภอเมืองอันหลู่เทียบคือบรรดาเนื้อเคียงอะไรข้าก็เทียบออกเทียบออกเึงยงมยาว่าเจ้าปางบรรพารเมืองใต้โหเ่าลวปปาริมาสุถึองได้อะไรสีีสืบเสียไ้โดบ้านไหเขาเป็นคนเมือง อันป้วนมานั่นลองเจี๊ยบใส่สองมีห้ามีอยู่พอเจี๊ยบใส่ก็ตึน้นตึดต๊ดเตอร์ใจอยู่ในเมดิปินเดือนไหวเหมือนเหยหายไปอยู่เนี่ยหวยพาวาังสีตีใหม่หนี้พอเขาตีใหม่ก็เหมือนเขาอะไรพราะว่าจาฟ้าใหม่ๆมเขียงใต้อันนั้นข้อมันไรพอเขาอันเชียงพอเขาคนเมืองอีบันโบไหนจำเห็นเขีงยงใหญ่ คุนด่างเอาอะไรลุกขึ้นเขาเอยซีนไก็เปลี่ยนกว่าเปลี่นกว่าอะไรกันใครว่าเนี่ยปี่นตอ,อะไรอ่าซีเรสแอนพีพีเดี๋ยวเปลี่ยนมาอะไรอีกเ้ยลองฟ่องผมอ,อันไหนมินลองอยู่ย i งการดีติโดพิดโปเมืองถึงอะไรค่ะ ายออน้ำจงางได้มันป้าเวยผู้มีจักนวะสิบการนั่เวยเทียบเป็นหัวปาโลอสองไผ่สองตั้งเรียกไล่ผู้หยิบสิบกิมพร้อมซื้อนั่นเอาด่างก็มาอยู่เที่ยนจ้าเสียงว่าดั้อาสีก็ม่วนมีเนี่ยเควาลีเควาลาก สิ่งของไต่หวห้าณเดิมเดียกใสรกันปัญหาทุกปัญหาย่อมมีทางออกอะไรบางไค่เจ้าปางก็มีน้ำใจเจ้ย,ยสิก็มีน้ำใจเฮ็ดอเ,เดีมี้าด้หรอกอ่ะพื่านัปัญหาเขาจะเป็นผู้นำเยอะเขาต้งมีน้ำใจเยอะวามีอะไรปลาลยควรดังใจมันตาติ๊กตัดเตียนอะรใครซักกันนั่น เอ๊ะมันได้เป็นเรื่อหนกันปีนอเขาขันเขาตื่นต่ไรพร้อมกันว่าอย่างเยอะว่ามีจุ่มอยู่ขังอย่างเยอะขังมีจุ่มอยอ่เทลี่ยอย่างเยอมีจุ่มอยกกาเฉลีกไปอย่างเยอเขามีจุ่มอยเป็นเย็บยางเข้ามาแล้วม mm ึงได จากนี้ผิวหน้ยเจ้าคือละเมืองเฮาเนี่ยเปิ้อนพ่มีแผนการเอาไว้หันนางยิงก่อนางยิงเฮ็ดมีเกิดบรรลุเขาหันเฮือนยีเจ้าก็เจียกว่าก็หาลายซิมเอาเป็นของเขานำดินหินผาที่เราที่ใส่คือแคมเขาได้ไปอยู่วันเฮาคือเฮาได้เปิ้ดเติร์ชางขอนจะเป็นเครื่องมือจะดีกูจีกูหรอก ไต่ก่อดีีดีไปดีกูเสียผัดยานควัดผ่านก่อนดีดิเรื่องสมาเมืองไต่แน่เดเมืองเดชใจกุยกุนอยู่เดิมใจไต่หลายวันกุนมาไดนพี่รอข่า,าก่อหันอยู่หลายปากก่อกามเดียวตีซึกขางเขานางยิงกุนเ่ากุนหนุ่ม่หยเห่มากองมือเขาติกมาอย่นั่นอันในี้ไต่ดีกว่าใจนี่ ปาต me, ีเมาอส่งจึงได้ตับึ่งสได้แหลของเสียวอาอึ้นงได้อยู่ดีเสียไปเนี่ยปันเี่าสองจุ่มเฮิร์มิลองพ่อมงเฮิร์กัดีบปันกุมึงเฮิรกอบกูขึ้นพผยงนิ้นแหล่เจือจากจริงได้อาพ่อมันขันคันขันไพ่ไพ่อะไรก็ตึ้นเดบีวยนมาอยู่ย่อนเข้าเป็นคือเหลวกันอะไรลองอยู่ย้มวมา ตีมีมาซึกโคเขียวลายจับสิ่งจิงได้จับสิ่งเดียวจิงได้เพียนิ่งเดียวก้อนมึงเปเลีย่ยนสิ่งเดียวหยุมยท้่ไหนอน,นี้ก็ปอรดตอนหนึง่งอันมองหันว้บ่าตีเปลี่ยนการดีบุญด่าเขา้าข่ามือในห,นหนึ่งป่าดิมอซุ่งได้ปล่อยบันกวนดกขอกหาิลากอง สองลองคู่เขียวไล่ตีจางข้องกันไปตีจางเิ็นตับสินใจเด็ดจันที่ได้เก็บคิดเมืองใดคือใด้ฝากเชฟเป็นพี่ไร่กันเมื่อสุข